ได้ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ตีติดเลยครับ3คะแนนครับ ครับเอกบางใหญ่ครับ ได้แต้ม โยนแก่นมาเลือกระยะครับ โอ้โหลากมาติดเส้นเลยครับ ครับนี่ก็เล่นใกล้เส้นก็ดีครับการพวกตีแม่นๆครับ ตีแล้วจะได้สไลด์ออกครับ เขาตั้งใจโยนนะครับเขาไม่ได้โยนมั่วๆนะครับเนี่ยครับเราดูครับ การเปียกตีติดครับตีแล้วลูกจะตกน้ำครับ
เกี่ยวอะไร ยานอกยาในนะ
เปียกเปียก เปียกล็อกคอยังเปียกเปียกล็อกคอแล้วเปียกยกขึ้นมา ออกทั้งคู่ครับ ครับคนที่อย่างนี้ครับมีอยู่คนสมัยผมเด็กๆเด็กๆเล่นครับ ก็มีอาจารย์วาวครับนะครับ ตอนนี้อาจารย์วาวน่าจะเข้าสิงเปียกอำนาจอยู่ครับนะครับ อาจารย์วาวนี่ก็ตีแม่นครับนะครับ แต่ก็จะตีได้นี่ครับคึงลูกนานครับ สันทอ ไม่สนใจยกขึ้นมาตีติดครับเอาครับ พี่ไหนสกลเข้ามาลูกนี้ห่างๆครับ เอาครับโอ้โหพี่สันบอกไม่ต้องเข้าเอกเดี๋ยว ผมจัดการเองนะครับ ตอนนี้ไม่มีการเข้านะครับเอกบางใหญ่ ยกขึ้นมานี่ครับ โอ้โหแต่ไม่ตายครับ พี่เอกบางใหญ่ครับขึ้นมาเพื่อให้เปลี่ยนครับ มาดูเปียกครับ เปียก เปียกอำนาจครับเปียกครับ เปียก เปียกไม่ได้จะยกเปียกล็อกคอได้ยกขึ้นมาลูกนี้ใส่คาหรือเปล่า โอ้โหครับวันนี้ ลุ้นแทนเปียกครับจะตีเมื่อไหร่ครับพี่เอกบางใหญ่เข้ามาลูกนี้เปลี่ยนครับ ครับเปียกอำนาจครับเข้าวงมาครับ เปียกเปียกครับ เปียก เดี๋ยวเปียกทีเดียวเลยครับตอนล็อกข้อครับนี่ครับเปียกอำนาจยกขึ้นมา ป๊อบ เอาครับรับสองครับ ทำอะไรไม่ได้ครับ สันทอก็ต้องวางครับ นี่ครับวัดใจพี่ไหนเลยครับว่า จะขึ้นหรือจะตีดีครับ ขึ้นก็เอาไปหนึ่งครับถ้าตีโดนก็เอาไปสองถ้าติดก็เอาไปสามครับพี่ไหนครับ ไหนครับ ยกขึ้นมา ลูกนี้ตีติดเลยครับ3 คะแนนครับ
ของคนอื่น